สวัสดีค่ะทุกคน เจอกันอีกแล้วนะคะ กับแหม่มมูต้องมนวันนี้ ในช่อง YouTube ขออภัยในความที่มันอาจจะแบบ <laughs> เอียงเอียงเอียงบ้างอะไรบ้าง ก็วันนี้แหม่มก็จะมารีวิวไพ่ยิปซีนะคะ ไพ่ยิปซีซึ่งเห็นแล้วก็รู้สึกต้องตาต้องใจก็เลยอ่ะสั่งมาดูซิมาดูว่า หน้าตาของนางนั้น จะเป็นอะไรอย่างไรนะคะ สั่งมาจากแอปสีส้มนะคะ ในแอปสีส้มก็จะมีร้านยิปซีร้านขายพวกไพ่ออราเคิลที่แหม่มค่อนข้างที่จะ สั่งบ่อยนะคะ แล้วก็มั่นใจได้เลยว่าได้ของแท้ 100%นะจ๊ะ กล่องก็จะเป็นประมาณแบบนี้เด้อทุกคน มาในกล่องซีลสวยสดงดงามแล้วก็มาแกะกันเลย นี่นะจ๊ะ เดี๋ยวแหม่มจะมีรีวิว ในเรื่องของ ชุดสะสม นะคะที่แหม่มมีสะสมนะ แล้วก็จะมีปล่อยไปบ้างให้คนอื่นไปบ้างด้วย ไม่รู้ว่ามีใคร น่าจะมีหลายๆคนมีแล้วแซงแหม่ม เพิ่งได้มานี่นะจ๊ะ เฮ้ย ใดๆคือดีงาม ใดๆคือดีงาม รู้สึกถึงอะไรบางอย่างรู้สึกถึงความตื่นเต้น <laughs> โอเคเดี๋ยวเรามา แกะซีลกันเลยนะจ๊ะ แหม่มชอบไพ่ของ ต่างประเทศนะ ด้วยความกล่องอะไรของเขาค่อนข้างที่จะ มาในแพ็กเกจที่ค่อนข้างสวยถ้าเป็นไพ่ของทางคนไทยเรานะคะกล่องก็ค่อนข้างที่จะเป็นกล่องแบบ ไม่รู้ว่าแบบต้นทุนสูงหรืออะไรยังไงนะแต่แหม่มชอบกล่องของเมืองนอกมากนะคะแล้วราคาก็ไม่แรงด้วยเนาะ อ่ะมาดูนะคะ ด้านข้างจะเป็นไพ่ของ High Priestess นะคะนี่เห็นไหมด้านข้างจะเป็นไพ่ของราชินีพระจันทร์นั่นเองนะจ๊ะมีเป็น78ใบนะคะ ข้างนี้ก็จะเป็น Hermit Magician นะคะแล้วก็จะเป็นอันนี้น่าจะเป็น The Empress นะคะ สวยมากเลยทุกคนเอามาแกะกันเลย ฟืบจึก ก็จะมาในอุ้ยกล่องคือสวยดิอ๋อ อันนี้มันคือดึงไม่ได้นะทุกคนมันเป็นแบบอย่างนี้ แบบนี้เฮ้ยคือดี คือดีงาม นี่ค่ะใดๆคือดี แล้วก็เทออกมาอย่างนี้นะคะนี่ก็จะเป็นกล่องให้ดูกล่องก่อน กล่องของนางนั้น คือสวยกล่องแบบนี้มันยังไม่มีเลยนะ กล่องที่เป็นกล่องแบบสวมแล้วก็สวมอีกทีหนึ่งอะ อันนี้จะเป็น The Hermit แบบคว่ำ อันนี้จะเป็นแบบ The อ๋อนี่ไงเขาก็จะมีแบบว่าอันนี้ก็จะเป็น The Hermit แบบ ไม่คว่ำกับ The Hermit แบบคว่ำนะคะ แล้วเรามาดูความหมายกัน คือสวยมากอ่ะเดี๋ยวเราจะวางน้องกล่องไว้ตรงนี้ แล้วก็จะมาดูในตัวไพ่ก็จะมีคู่มือนะคะเป็นสีดำก็จะเป็นสัญลักษณ์ของพระอาทิตย์พระจันทร์สวยมากทุกคน ไปตำกันมาได้นะคะที่แอปสีส้มนะ ก็จะเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยเป็นกระดาษมันนะคะเป็นกระดาษมันนะคะกึ่งอาร์ตมันก็เป็นกระดาษแบบเคลือบเงาแบบเคลือบฟิล์มแล้วก็ตัวอักษรก็จะมีความวิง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 ระดับหนึ่งนะคะด้านในก็จะบอกถึง การใช้ spread ไพ่ต่างๆนะคะก็จะมีหลาย spread ให้เราเลือกนะ หม่ำขอข้ามในเรื่องของคู่มือไปนะคะทุกคน เฮ้ยอันนี้คืออะไรโอ้ย คือเขาพับแบบนี้ โอเคมันก็จะเป็นแบบนี้ไม่รู้ทำไมนี่ โอเคนะ คู่มือต่อไปจะเป็นในเรื่องของตัวไพ่แล้วนะคะทุกคน ไพ่ขนาดค่อนข้างไม่ใหญ่ ไม่เชิงเป็นเหมือนออราเคิลที่เป็น ชุดใหญ่ๆนะคะ โล นะคะอันนี้ก็จะเป็นแผ่นที่แบบ ปิดหน้าไพ่ สวยเนาะ คือสวยอ่ะอุ้ยลื่นด้วย อันนี้ก็จะเป็นตัวปิด หน้าไพ่เหมือนกันเป็นด้านหน้ากับด้านหลังนะคะ นี่ก็จะเป็นหลังอันนี้จะเป็นหลังไพ่ เป็นหลังตัว การ์ดนะคะมีความ เงานะคะเงาแต่ไม่เงาแต่ไม่เงาจ๋าแต่เงาอ่ะเป็นนะคะเป็นกึ่งเป็นกระดาษเงานะจ๊ะ มันก็จะเป็นหน้าไพ่ นะคะ ขอบ นะจ๊ะ คิดว่าจะลงสีดำนะคะแหม่มคิดว่าแหม่มจะลงขอบดำ นะคะเดี๋ยวแหม่มจะลงขอบน้องเป็นสีดำนะคะ ขนาดก็ประมาณ นี้ ประมาณนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูหน้าไพ่ไปพร้อมๆกันทีละใบนะคะ อันนี้มันจะแข็งมากนะแข็งกว่าตัวไพ่นะตัวนี้ เดี๋ยวเราจะ มาดูหน้าไพ่กันไปทีละใบนะจ๊ะทุกคน ขอขยับตรงนี้นิดนึง นี่ The Fool คือ signature ของไพ่ deck นี้คือจะมี ด้านกลับหัวกับไม่กลับหัวที่แหม่มชอบมากมันให้อิริยาบถสำหรับคนที่ชอบเล่นไพ่ทาโร่แบบกลับหัวซึ่ง ตัวหน้าไพ่เนี่ยเขาจะกลับหัวมาให้เราแล้วมันทำให้เราง่ายในการทำนายนั่นเองอย่าง ถ้าเป็นไพ่ทาโร่ทั่วไปเนี่ยถ้าไพ่เรากลับหัวเนี่ย เราอาจจะไม่ทราบนิยามหรือว่าความหมายแบบว่าชัดเจนมากแต่ถ้าเป็นไพ่ deck นี้เนี่ยแบบมองว่าภาพเขาค่อนข้างที่จะสื่อออกมาชัดเจนในเรื่องของไพ่กลับหัวนะคะว่านี่แบบ ถ้าไม่กลับหัวนี่คือการเดินทางที่สะดวกสบายยิ้มแย้มแจ่มใสกุหลาบก็เป็นสีแดงมีนกน้อยบินผุบผับผุบผับอะไรประมาณนั้นหมายถึงว่าการเดินทางนั้นอาจจะดีราบรื่นแล้วก็ความสว่างของตัวไพ่ก็ค่อนข้างบ่งบอกชัดเจนว่าแนวทางมันดีแน่ๆละในเรื่องของ The Fool แต่ถ้าเป็นถ้าไพ่กลับหัวเนี่ย ใช่ไหมคะเห็นไหมคะว่าไม้ของ The Fool จะค่อนข้างที่จะดูแบบยังไม่รู้ชะตาว่า แบบกระเป๋าก็ใบเล็กยังไม่รู้ชะตาว่าจะเป็นไป อะไรยังไงอาจจะเป็น The Fool ที่ติดเล่นติดเชิงลบไปหน่อยติดเล่นจนดูไม่จริงจังกับอะไรไปเลยอะไรแบบนี้นะคะอันนี้คือชอบมากๆในเรื่องของความหมายไพ่หัวกลับนะจ๊ะเดี๋ยวต้องไปดูในเรื่องของตัวคู่มืออีกทีหนึ่งนะว่าใกล้เคียงกันไหมความหมายนะคะ ต่อไปเป็น The Magician ว้าว เห็นไหมก็จะใช้ความรู้ความสามารถไปในทางที่ผิดหรือเปล่า นะคะนี่เห็นไหมถ้วยก็จะคว่ำลง อาจจะไม่รู้จริงนะอาจจะแบบเป็นคนไม่รู้จริงอวดรู้อวดฉลาดอะไรประมาณนี้มีดก็จะคดๆงอๆนะคะ มันให้ความหมายแบบ โอ้อันนี้ราชินีพระจันทร์ เห็นไหม ราชินีพระจันทร์แบบเรียบร้อยกับแบบสับ <laughs> The High Priestess แบบสับกับแบบเรียบร้อย นะคะก็จะเป็นหน้าไพ่แบบนี้ ไปทีละใบนะ The Emperor นะจ๊ะ เห็นชัดไหมเอ่ย The Emperor นะคะ อันนี้ก็จะเป็นไพ่สังฆราชนะคะ The Elephant นะ The Lover นะคะ The Chariot The Strength The Hermit เห็นไหมจะมีกลับหัวแล้วก็ไม่กลับหัว นะคะ The Wheel of Fortune นะคะ The Justice Hangman The Death Temperance The Devil นะคะ The Tower The Star Star แบบมีดาวกับ Star แบบ ไปตักน้ำกับเหมือนอันนี้ไปตักน้ำนะ เหมือนอันนี้เทน้ำ The Moon นะคะ หมาป่าก็จะ หมาน่ารักกับหมาป่าแบบเจ้าเล่ห์ แล้วก็จะเป็น The Sun The Sun ที่ชัดเจนมากเลยนะ The Sun ที่ ดอกทานตะวันคือเหี่ยวแห้งหมดแล้ว The Sun ที่ดอกแบบเห็นไหมคะ มีดึงผ้าด้วยนะ มีโมเมนต์ของการดึงผ้าตรงนี้ นะจ๊ะ Judgment นะคะ กำเนิดก่อเกิดสิ่งใหม่ๆ The World The World ที่ชอบแบบ เห็นไหม ออราเรลแบบว่า นะคะ ได้ถ้วยกับดึงถ้วย ความพยายามกับแบบประมาณอะไรแบบนี้ป่ะ Ace of Cups นะคะ Two of Cups Three of Cups Four of Cups นะคะ ถ้วยแตกกับถ้วยไม่แตก เห็นไหม เนี่ยถ้วยมันแตกเห็นไหม นะคะ 5ถ้วยนะจ๊ะ 6ถ้วย 7ถ้วย 8ถ้วย 9ถ้วย 10ถ้วยนะคะ แล้วก็เด็กถือถ้วย เด็กถือถ้วยที่มีแบบว่า King of Cups Queen of Cups King of Cups 1เหรียญนะคะ Ace of Pentacles 2เหรียญ 3เหรียญ 4เหรียญ คือสวยนะ ไพ่สวยมากเลยแหละ แหม่มชอบมากเลยอะทุกคน แล้วก็กระดาษแข็งมาก นะคะ 5เหรียญ 6เหรียญ 6เหรียญแบบ 7เหรียญนะคะ มุมเนี้ยเขาจะมีเขียน ตัวไพ่นะคะ 2ฝั่งเลย ทั้งฝั่งกลับหัวแล้วก็ฝั่งไม่กลับหัวนะ 8เหรียญ เฮ้ย คือหน้าไพ่คือสวยมาก กระดาษคือดีเวอร์ ดีกว่าที่คิดไว้นะคะ ทุกคน 10 เด็กถือเหรียญ King นะคะ King ถือเหรียญ Queen King อ๋อเมื่อกี้อัศวินขอโทษนะคะ อัศวินถือเหรียญอันนี้หนึ่งไม้เท้า สองไม้เท้า เหมือนความไพ่ใบนี้คือชัดเจนมากสำหรับใครที่เล่น ไพ่กลับหัวไม่เป็นอันนี้คือเหมือนแบบ ความพยายามปีนขึ้นภูเขาแต่อันนี้คือเหมือนปีนขึ้นไปแล้วแต่ว่าก็ล้มลงมาเห็นไหมคะหินมันพังทลายลงมาแล้วก็เหมือนเราจะล้มลงมาแต่อันนี้คือมีความยึดเกาะที่แน่นคือมันให้ความหมายที่ชัดเจนมากในเรื่องของไพ่กลับหัวนะคะ สามไม้เท้า สี่ไม้เท้า ห้าไม้เท้า หกไม้เท้า เจ็ดไม้เท้า แปดไม้เท้า เก้าไม้เท้าเก้าเหมือนพระ เหมือนพระจีน10ไม้เท้า เด็กถือไม้นะคะ อัศวินถือไม้ ราชินีถือไม้ King of Wands นะจ๊ะ Ace of Swords บนหนึ่งทูหนึ่งหนึ่งหนึ่งดาบ สองดาบการตัดสินใจเนาะเหมือนนางนั่งเฝ้าดาบแล้วเหมือนกำลังตัดสินใจหรือการแบบไม่รับรู้ถึงปัญหาอะไรต่างๆนะคะสามดาบ สี่ดาบคือไพ่ดาบเนี่ยที่จะแตกต่างก็คือดาบเขาจะไม่ได้บอกว่า เนี่ยเขาก็จะมีดาบหนึ่งดาบสองดาบสามดาบสี่ดาบสี่ดาบเนี่ยเต็มหน้าไพ่เลยนะ ห้าดาบ หกดาบ เจ็ดดาบ แปดดาบ เก้าดาบ เหมือนคิดออกกับคิดไม่ออกว่ะ <laughs> 10ดาบ เหมือนโดนแช่แข็งนะเหมือนโดนแบบเหมือนโดนแช่แข็งนะ เด็กถือดาบ อัศวินถือดาบ ราชินีถือดาบ แล้วก็คิงถือดาบนะคะทุกคน หมดแล้ว78ใบไม่มีไพ่พิเศษอะไรนะคะแล้วก็กระดาษนะ แข็งมาก แข็งแบบ แข็งดีเวอร์ กระดาษคือดีเวอร์นะคะ แหม่มชอบหลังไพ่นะแหม่มชอบอะไรที่มันดูลึกลับลึกลับมันบ่งบอกถึงไม่รู้สิชอบหลังไพ่มากเลยทุกคน จบแล้วสำหรับการรีวิวไพ่ ทาโร่นะคะ Tarot of ขอโทษ <laughs> อันนี้ละกันอ่านไม่ออก แม่หมอก็สะกดไป ขออภัยที่ไม่ได้ นี่นะ ทุกคนก็ไปหาตำกันมาได้นะจ๊ะสำหรับใครที่เป็นพ่อหมอแม่หมอหมอดูที่หาไพ่แบบ แปลกๆหรือหาไพ่ที่มันมีความ แบบว่า อะไรที่มัน ดูดีแบบนี้ก็ไปตามก็ได้นะจบแล้วค่ะสำหรับการรีวิวไพ่ทาโร่กับแหม่มมูต้องมนเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะ